สวัสดีครับ ผมฟาร์มานิตนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำโปรแกรมอื่นๆครับ อย่างเช่นโปรแกรมการ convert วิดีโอต่างๆนะครับ แล้วก็โปรแกรมการ write ข้อมูล ลงแผ่น CD นะครับ อย่างเช่นโปรแกรม Nero ฮะวันนี้ก็จะนำเสนอ 2 โปรแกรมเท่านั้นนะครับ การใช้งาน อันดับแรกเราต้องติดตั้งทั้ง 2 โปรแกรมก่อนนะครับ กรณีที่เราติดตั้งเสร็จแล้วครับ ก็มาใช้กันเลยว่ามันใช้ยังไงครับอันดับแรกครับก็ไปที่ Kickstart ครับ เพราะว่าต้อง search โปรแกรม โปรแกรมแรกนะครับเป็นโปรแกรม conversion นะครับ converting การเปลี่ยนไฟล์วิดีโอครับ ก็ชื่อมันโปรแกรมก็ color ครับ พิมพ์ color จะโชว์ขึ้นมาครับเป็น color 7 video converter ครับ ก็คลิก เข้าสู่โปรแกรมครับ แถบด้านบนคือต้องการอยากให้ วิดีโอของเราครับ เป็นในรูปแบบฟอร์มอะไร ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำเนี่ยครับ to MP4 MP4 ก็คือมีภาพมีเสียง ถ้าจะเปลี่ยนจากวิดีโอให้เป็น MP3 ก็คือมีแค่เสียงแต่ไม่มีภาพก็เลือกที่ to auto ครับ ก็จะมี MP3 ให้เลือกอย่างเช่นตัวนี้ครับ MP3 เดี๋ยวผมจะลอง convert วิดีโอเพลงนะครับ MV เพลงให้กลายเป็น MP3 เฉยๆไม่มีภาพครับ ต้องการแค่ฟังเสียง ทำยังไงครับ ก็ไปที่ input file name ครับ ก็เอาไฟล์ name ที่เราต้องการเปลี่ยนครับ หรือว่า convert นะครับ มาไว้ตรงนี้ก็คือคลิกที่ browse ฮะ จากนั้นก็ไปเลือกวิดีโอของเราที่ต้องการเปลี่ยนมันอยู่ที่ไหนครับ ผมก็เลือกไปที่ นี่ละกันครับ gentleman ไฟล์ที่จะนำเข้ามาครับ ต้องเป็นภาษาที่ไม่ใช่ภาษาเกาหลีนะครับ ถ้าเป็นภาษาเกาหลีไม่สามารถimport เข้ามาได้ครับ เลือกแล้วก็ open เข้าไปครับสังเกตครับ อันนี้จะเป็นไฟล์ mp4 เราจะให้ทำเป็น mp3 คือเราคลิกเลือกตรงนี้เสร็จแล้วเมื่อกี้ จากนั้นครับ output คือเมื่อมีการ convert ไฟล์เสร็จแล้วมันจะไปเกิดที่ไหน เนี่ยครับตำแหน่งเนี้ยคือที่อยู่ของมัน คือ document ของเรานั่นเอง จากนั้นโปรไฟล์ครับ MP3 นี้มีหลายโปรไฟล์มากเลย อย่างเช่น ตอนนี้คือ quality มันเป็น AM เสียงยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่CD ก็คือมาตรฐาน standard ครับ Studio ก็มาตรฐานมากขึ้นนะ ส่วนใหญ่ก็ มาตรฐานก็คือ CD ครับ Qualify จากนั้น เมื่อทำการตั้งค่าอะไรเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ไปคลิกที่ convert ครับ ก็รอเวลาให้มัน convert ไป แป๊บเดียวครับก็เสร็จ เสร็จเรียบร้อยครับ ก็ไปเปิดที่ไฟล์ document ดูว่ามันจะมีไฟล์ gentleman อยู่ไหมฮะ ก็คลิกที่ document ครับ เลื่อนมาข้างล่างครับ ไฟล์ผมเยอะนิดนึง ปึ๊บปึ๊บนี่ไงครับ gentleman เนี่ยครับ เกิดวันที่ 21 เดือน 4 นะครับ เวลา 12:34 มาดูด้านล่างก็ได้ครับ เวลานี้เลย โอเคนะครับ หรือว่าตัวอย่างครับ ก็จะเป็น convert จากไฟล์ต่างๆ หรือว่าไฟล์ DVD เงี้ยครับ กลายเป็น MP4 MP4 ทำไมต้องให้เป็นครับ เพราะว่าโปรแกรมต่อไปครับผมก็จะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ MP4 กันนะครับ ก็ไป browse ครับ ไปที่ ไฟล์ของเรา เลือกเอา อย่างใดอย่างหนึ่งครับ ก็ตัวนี้เป็นไฟล์ DVD นะครับ สังเกตได้ง่าย Type VOB ก็คือพวกไฟล์ DVD ครับ อันนี้ก็ไฟล์หนังครับ DAT ก็เป็นไฟล์หนัง แต่นี้เป็น VOB นะครับ สังเกตได้ง่าย Item Type VOB Video File ครับ ก็เลือกไฟล์ใดไฟล์หนึ่ง หรือว่าเลือกทั้งหมดก็ได้ครับ ถ้าต้องการ convert ผมเลือกแค่ไฟล์เดียวครับ ก็ Open เข้าไป รอสักแป๊บหนึ่งครับ โปรไฟล์เหมือนกันครับ ก็จะมาดูว่าเราต้องการอะไร ส่วนมากแล้วผมก็ให้ตรงนี้รับมาตรฐานแล้ว iPod นะครับ iPod เป็น High Quality ครับ ก็ ขนาดของมันคือ 320คูณ220 นะครับ จากนั้นเสร็จแล้วก็ convert รอสักแป๊บครับ ประมาณ 1 นาทีครับ เรียบร้อยแล้วครับ ก็มันอยู่ที่เดิมครับ document ครับ ก็เลื่อนไปที่ไฟล์วิดีโอนี่ครับ ไฟล์นี้เกิดวันที่ 21 เดือน 4 เวลา 14:36 นี่ครับ ตอนนี้ 37 แล้ว ก็เสร็จเมื่อกี้นั่นเองครับ ผมก็แนะนำคร่าวๆโปรแกรมนี้เพียงเท่านี้ครับ ก็สามารถใช้งานได้อย่าง เจ๋งเลยทีเดียว โปรแกรมต่อไปครับเป็นการ write ข้อมูลครับ ลงแผ่น CD ไม่ว่าจะเป็นตัวข้อมูลเอง หรือว่าจะเป็น พวก MP3 หรือว่าวิดีโอ ครับ จากนั้นก็ผมก็ไปที่โปรแกรมครับ โดยคลิก Start แล้วก็ search คำว่า Nero Start Smart นะครับ มันก็ขึ้นมาเอง Start Smart นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ Nero Start Smart คลิกเลือกครับ ก็จะเป็นหน้าต่างของ Nero ครับ ผมไม่แนะนำอันอื่นครับ ก็จะแนะนำตัวเดียวก็คือเลือกตัวนี้ครับสำรองนะครับ มีแผ่น CD 2 แผ่น จากนั้นก็เลื่อนไปด้าน ขวามือสุดครับ ก็เลือก burn ภาพลงดิส คลิกเลือกครับ จากนั้นจะมีหน้าต่างบอกว่าให้เปิดก็ไม่เป็นไรครับ cancel ไปก่อน ตอนนี้ก็จะมี 4 เมนูหลักครับ แล้วก็จะมีเมนูย่อยด้านขวามือ ช่องแรกก็คือข้อมูลครับ การ write ข้อมูลลงแผ่น CD หรือว่า DVD ข้อมูลนี้ก็ไฟล์งานทั้งหลายแหละครับ ไฟล์เพลงก็ได้ ไฟล์หนังก็ได้ครับ ทุกอย่างที่เป็นไฟล์ข้อมูลครับ สามารถลงตรงนี้ได้ แล้วแต่ว่าเราจะเอาลงแบบ CD หรือว่า DVD CD ก็ 700 กว่าเมก DVD ก็จะมีหลายหลายรุ่น สุดทั่วไปก็จะเป็น 4.7 กิกนะฮะ ต่อมาครับดนตรีพวก MP3 ครับ ก็จะมีบอกรายละเอียดอยู่เนี่ยสามารถอ่านดูครับ ก็ CD เพลงก็ประมาณน่าจะ 19-20 เพลงครับ แต่ถ้าจะ เป็น MP3 โดยเฉพาะครับตัวนี้ครับต้องเป็น Jangbox ครับ Audio จะเป็นไฟล์ MP3 เท่านั้น เวลาจะเอาไปลงใน เครื่องเสียงรถยนต์เราครับ ก็จะเอาตรงนี้ครับเป็น MP3 ไป หรือว่าวิดีโอ write หนังครับ ก็จะมีเนี่ยครับสร้าง CD อันนี้ DVD หรือการคัดลอกแบบ คัดลอกแผ่นเลย CD เลยหรือว่าแผ่น DVD เลยก็เลือกเอาครับ คือต้องการ Copy ทั้งแผ่นเลยครับ ก็เลือกเอา ยกตัวอย่างเช่นข้อมูลนะครับ สมมุติว่าเราต้องการสร้างข้อมูลแบบ CD แล้วกัน ก็เลือก CD ครับ ก็จะมีหน้าต่างให้มาอย่างนี้ครับ จากนั้นก็ คลิกสามเหลี่ยมให้ขยายแล้วกันครับ จะได้เห็นข้อมูลที่เยอะ จากนั้นก็เพิ่มครับ เพิ่มข้อมูลอะไรก็ได้ครับ อย่างเช่นผมจะเพิ่มดาวน์โหลดแล้วกัน เอาเพลงเข้าไป สองเพลงแล้วกัน ก็เพิ่มครับ มันก็จะ คลิกเพิ่มมันก็จะอยู่ในหน้านี้นะฮะ แล้วก็กด cancel หรือว่าปิดไปเลย ครับ ก็จะมี2เพลง ขนาดของ2เพลงนี้ก็ใช้ไปอีกนิดเดียวเองครับ ต้องการอีกก็เพิ่มอีกครับ ถ้าไม่ต้องการก็ไม่ต้องเพิ่มครับ อย่างเช่น ไฟล์นี้เข้าไปแล้วกันปึ๊บ เมื่อกี้ผมคลิกเพิ่มเห็นไหมครับ สังเกต ก็ปิดไปครับ สังเกตว่าตอนนี้ก็คือ แผ่น CD เราก็ประมาณ 700 เมก แต่ว่าข้อมูลของเราประมาณ 600 เมกกว่าๆครับ เนี่ยครับ 616 เมก ถ้าเราต้องการ burn นะครับ ก็ถัดไปครับสังเกตครับ ด้านซ้ายมือก็จะมีความเร็วในการเขียนครับ เอาเท่าไหร่ก็ได้ครับ ส่วนใหญ่ก็ 24 16 เนี่ยครับ x แล้วแต่เราครับ จากนั้นก็มาติ๊กตรงนี้ครับ ยอมให้ เพิ่มไฟล์ในภายหลัง สมมุติว่าเรา burn แล้ว write แล้ว เราต้องการ write ซ้ำเพราะว่าพื้นที่ CD ยังว่างอยู่ สามารถ burn ซ้ำอีกได้อีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อกำหนดได้แล้วก็คลิกที่ burn ครับ burn ปุ๊บมันก็จะ write ของมันอัตโนมัติครับ จนกว่าจะมันจะเสร็จแล้วมันจะดีดCD ออกมา แล้วก็โอเค แล้วก็ถัดไปแล้วก็ปิดกากบาทไปครับ กรณีนี้ผมไม่โชว์ write ให้ดูนะครับ ผมก็จะ ปิดแท็บไป ถ้าเขาบอกว่าต้องการบันทึกหรือไม่ก็ผมไม่ครับ มันจะขึ้นมาอีกครับ ก็ไปที่เดิมครับ burn ภาพลงดิสครับ ต่อไปผมก็จะ สมมติว่าจะ write เพลง MP3 ครับ ลงแผ่น CD ไว้ฟังในรถครับ ก็ต้องตัวนี้เท่านั้นครับ ปึ๊บก็มาเพิ่มครับ สังเกตครับก็จะมี เนี้ยฮะ ดาวน์โหลดก็เอาเพลงเข้าไปครับ สมมติว่าเอาเพลงแค่นี้แล้วกัน ก็เพิ่มคลิกเพิ่มปุ๊บมันก็จะเอาเพลงเข้าไป เพิ่มเสร็จแล้วก็ cancel หรือปิดไปก็ได้ครับ สังเกตง่ายๆครับ ก็ประมาณ 10 เพลงครับ 9 เพลงก็ประมาณ 38 เมกนะฮะ ก็เปิดตัวนี้ออกมา จากนั้นก็ถัดไปครับ ก็ถามว่าอะไรสักอย่างนะครับ ก็ไม่เป็นไรใช่ไปก่อนครับ จากนั้นก็ติ๊กยอมรับ อ๋อ ตัวนี้ทำไม่ได้ครับ เป็นไฟล์นั้น แล้วก็เลือกความเร็วในการเขียน จากนั้นก็ burn ครับ ก็เพียงเท่านี้ครับ ต่อไปก็ยกตัวอย่างวิดีโอฮะ วิดีโอจะเป็นอะไรก็ได้ครับ DVD สมมติว่า DVD มีหลายชนิดครับ ตอนนี้ DVD 9 มัน8จิกกว่า ก็เลือก DVD 5 ครับ ถ้าเรามี DVD 5 พวก4กิกนะฮะ ก็เลือกตัวนี้ปุ๊บนะ ใส่เข้าไปก็เพิ่มวิดีโอเข้าไปครับ เป็นไฟล์วิดีโอเท่านั้นนะครับ ไฟล์อื่นใส่ไม่ได้ครับ อย่างเช่น อย่างเงี้ยครับ ก็จะมีไฟล์วิดีโอเพิ่มไปไฟล์เดียวแล้วกันครับปุ๊บก็เพิ่มเสร็จแล้วก็ cancel หรือว่าปิดไปครับไฟล์เดียวอย่างเงี้ย ขนาด100กว่าเมก100กว่าเมกครับ เสร็จแล้วก็ถัดไปครับ ความเร็วตอนนี้สูงสุด 8x ก็ได้หรือว่า 4x ก็ได้ครับ แล้วแต่เรา 8x ก็สุดยอดแล้วครับ ลืมบอกไปคร่าวๆตอนนี้ก็คือจำนวนที่สำเนาครับ ถ้าต้องการสำเนาเยอะก็ใส่ตัวเลขเข้าไปครับ จากนั้นก็กด burn นั่นเอง แค่นี้คร่าวๆครับ ผมจะย้อนกลับครับ จากนั้นครับถ้าต้องการ write แผ่นต่อแผ่นเลยครับ คือคัดลอกข้อมูลจากแผ่น CD ไปแผ่น DVD เลยอย่างเงี้ยครับ เป็นงาน Copy ก็แล้วแต่เราครับ เลือกเอาอย่างเช่น write DVD มันก็จะบอกมาอย่างเงี้ย ความเร็วเท่าไหร่ ก็ว่าไปครับ จากนั้นก็คลิก คัดลอกครับ มันก็จะทำการ อ่านแผ่น DVD ที่เป็น master ก่อน อ่านเสร็จปุ๊บมันก็จะ ถอดหา DVD ที่เป็น master ออก แล้วก็ให้เราใส่แผ่นเปล่าเข้าไป แล้วก็รอครับ มันก็จะทำการ burn ของมันโดยอัตโนมัติครับ จากนั้นมันก็จะeject DVD ออกเมื่อมันเสร็จนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็แนะนำคร่าวๆแค่นี้ครับ ถ้ามีอะไรสงสัยก็ หลังไมค์ได้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ